สวัสดีค่ะ ต้อมกินลำมาแล้วค่ะ ต้อมจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากินตำซั่วขนมจีนนะคะ วันนี้มีแคบหมูติดมันของต้อมด้วย แล้วก็มีผักชะอมนะคะ ผักละเนาะ โหระพา ผักกระถิน แล้วก็ได้ผักบุ้งนะคะ เรามากินกันเลย คำแรกแหกหมานเหมือนเดิมนะคะ ต้อมจะขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน แคบหมูติดมันต้อมกินลำค่ะ ขออนุญาตใช้มือเด้อ เส้นขนมจีนยาวไปจนถึงดาวอังคารเลยค่ะทุกคน พันกับแคบหมูแบบนี้เลย มากินกันเลยค่ะ อร่อย ชะอม ปลูกเองที่บ้านเลยนะคะทุกคน หนามเยอะ ต้องทำแบบนี้ก่อน นี่ นี่นะคะ ม้วนเส้นเหมือนเดิม วันนี้ต้อมตำเปรี้ยวค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกเยอะ กระถิน ขนมจีนเส้นยาวเหนียวนุ่ม ท่านไหนสนใจนะคะ ทักข้อความได้เลยนะ เส้นยาวมาก แคบหมูติดมันต้อมกินลำนะคะทุกคน ถุงละ 50 บาท สนใจทักข้อความได้เลยค่ะ กรอบมาก ต้อมทอดเองเลยนะคะทุกคน ทอดใหม่ทุกวันนะคะ กรอบมาก ขนมจีนม้วนกับผักบุ้ง แคบหมูนะคะ ทอดใหม่ทุกวันเลยนะ สนใจทักได้นะคะ เส้นยาวมาก บ่ได้ไซผักละมาทุกคน มันกิ๋นยาก มันมีหนาม <coughs> หนามมันเยอะ เส้นยาว เลยส้มตำเปรี้ยว ใส่น้ำมะขามเปียกเยอะค่ะทุกคน กินโหระพาทุกวันมีประโยชน์นะคะ ต้อมไม่ได้มาถ่ายคลิปกินหลายวันเลยค่ะ มัวแต่ยุ่งๆ เรื่องทาสีรั้วแล้วก็ทอดแคบหมูนะคะ คิดถึงส้มตำ <laughs> คิดถึงขนมจีน แคบหมู ซดน้ำก่อนทุกคน อิ่มแล้ว วันนี้นะคะ ต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจแคบหมูติดมันต้อมกินลำ ขนมจีนอบแห้งต้อมกินลำนะคะ ทักข้อความได้เลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย